แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยตั้งใจที่จะมาเที่ยว โดยการใช้ One Day Plus ของฮาโกดาเตะนั่นเองนะคะ
函館。
เดี๋ยวไปดูกันว่า 1 วันที่ทุกคนแบบสามารถที่จะเที่ยวตามได้จริงเวลาที่มาฮาโกดาเตะและที่สำคัญก็คือ
ね。
จะได้ทุกรถ route เดินทางได้ง่าย ๆ ใช้รถไฟและที่สำคัญคุ้มอย่างแน่นอน
ね、คุ้มมากนะครับ どうもどうも
どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่
金融ではいはい。
ดีนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฮาโกดาเตะฮอกไกโดนั่นเองนะคะ
函館。ね。
แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยตั้งใจที่จะมาเที่ยว โดยการใช้ One Day Plus ของฮาโกดาเตะนั่นเองนะคะ
函館。
เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้ One Day Plus เนี่ยจะสามารถไปที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ One Day Plus จะราคาเท่าไหร่ แล้วซื้อยังไง เดี๋ยวพี่จะถ่ายตั้งแต่ไปซื้อเลยดีกว่าเพราะตอนนี้เราก็ยังไม่มี
はいよ。はい、行きましょう。
<laughs> ไปเที่ยวพร้อมกันเลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าสถานีฮาโกดาเตะนะคะ JR ฮาโกดาเตะอยู่ด้านหลังเมื่อกี้เลย เสร็จแล้วเราก็เดินไปฝั่งนี้ นี่ เดินมาเห็นสีน้ำเงินตรงนู้นป่ะแต่เราเข้าไปตรงนั้นกันเพื่อที่จะไปซื้อบัตรนะคะอ๋อวันนี้เนี่ยเราจะทำรีวิวเป็นเที่ยวแบบนักท่องเที่ยวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีแผนมาเที่ยวฮาโกดาเตะก็สามารถใช้แผนนี้แบบ
นี่
เที่ยวจริง ๆ ได้ ไปซื้อตั๋วก่อน ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนถูกมากคนละ
เร็ว
600 เยน
600円
สามารถใช้ได้ทั้งวันแล้วก็บัตรน่ารักมากแกดู
นี่
เหมือนบัตรบิงโกเลยนะหน้าตา <laughs> หน้าตาแบบเหมือนให้เล่นเกมเลยสักอย่าง วิธีการง่ายๆเราก็เอาเหรียญนะคะแล้วก็มาขูดบรรทัดบนสุดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเลขปี
ปี
สมมติเราซื้อปีนี้ใช่ป่ะ 2014 แล้วก็ขูดที่
2024
ปีนี้ 2024 อาจย้อนไปอีก10 ปีไปแล้วตอนนี้ 2024 แล้วขูดที่ 2024 นะคะ แล้วก็เดือน 7 ก็ขูดที่เดือน 7 แล้ววันที่เท่าไหร่ ก็ขูดตามที่เลขนั้นนั่นเองนะคะ
はいよ。
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ถือเนี้ยห้ามหาย แล้วเวลาขึ้นรถไฟที่เราจะใช้นะคะ เราก็แค่ให้พนักงานดู
ね、รถไฟแบบนี้ใช่เวลาลงนะครับ
นี่ เวลาลงนะคะ ก็ให้พนักงานดูแบบนี้นะคะ จริง ๆ ก็สามารถที่จะซื้อออนไลน์มาได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ซื้อออนไลน์ก็มาซื้อแบบเรา อันนี้ก็ถือว่า
ね、อันนี้ง่ายกว่า
ง่ายง่ายสะดวกสบายแล้วก็เนี่ยแบบมี record ว่าโอเค เราเคยไปนั่งรถไฟนี้มาน่ารักดีโอเคป่ะแต่ไปขึ้นรถไฟกันเลย
ไอ้ยัง
ไปสตาร์ทสถานีแรกนะคะ สถานีที่มีชื่อว่า
函館駅前。
ฮาโกดาเตะเอกิไมนะคะ
はい。
ง่ายมากเมื่อกี้เราซื้อตั๋วตรงนั้นใช่ป่ะ ข้ามถนนมาก็คือเจอเลยอะ รอรถไฟ เมื่อกี้นะคะเรานั่งรถไฟมาลงที่ป้าย
Goryokaku公園前。
นั่นแหละ เวลามีมิจินะคะกิ๊กก็ไม่ต้องเช็คหาเหวเลยทั้งนั้น เพราะมิจิมันเป็นคนเช็ค <laughs> กิ๊กก็เหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเหมือนทุกคนนั่นแหละ <laughs> แบบเราเป็นตัวแทนคนไทยไงมาเที่ยวก็เลยให้คนญี่ปุ่นอย่างมิจิเนี่ยนำนั่นเองเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่กิ๊กจะไม่รู้ชื่อป้าย <laughs> ถ้า
อืมใช่ไม่ได้นะ
ทุกคนอยากให้กิ๊กรู้ว่าไปเที่ยวที่ไหนชื่อป้ายชื่อสถานที่อะไรต้องเป็นคลิปกิ๊กเที่ยวคนเดียว <laughs> เพราะว่าไม่มีมิจิเอาละกูต้องหาแล้วงานนี้ลำบากแล้วไปแล้วมาลงนี่เราจะไปเที่ยวไหนอะ
ไป Goryokaku
โคเรียวกักกุอ่ะไปเดินไป
ไอ้ยอง
ไม่รู้เหมือนกันว่าโคเรียวกักกุมันคืออะไร
ไอ้ยองอีกะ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 โอบริไม่รู้
มันมีเพลงนี้จริงเหรอ ว้าวมาถึงแล้วนะคะโหสวยมาก
สกิลสวยมาก
เมื่อกี้นะคะเราเข้ามาแล้วเราก็ซื้อ ticket ราคาคนละ 1,000 เยนประมาณ220 บาทนะคะถูกมากแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาบน tower เราจะได้มาเห็นในนี้
เนี่ยสวยมาก
อันนี้มันเหมือนสวนไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
昔ประมาณ170ปีที่แล้ว แล้วก็มี戦争ね
อ๋อมีแบบว่าสงครามโลก
うん。で、それでここの中でこう守るために作ったところ。
อ๋อเป็นเหมือนแบบว่าป้อมแบบว่าป้องกันนะคะตั้งแต่เมื่อ170 ปีแล้วตอนที่มีสงครามนะคะ
うん。
สวยมากตอนนี้เรามาฤดูร้อนก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้แต่ว่าถ้าใครมาฤดูหนาวก็จะเป็นหิมะเนาะแล้วก็เท่าที่รู้ก็คือรอบๆเนี่ยจะเป็นต้นซากุระเพราะฉะนั้นมาช่วงฤดูซากุระก็จะเป็นสีชมพูโอ้โหนี่มาได้3
ต้นซากุระนะครับ ね。
ครั้งเลยนะ
ね。
เฮ้ยแต่บรรยากาศสวยมากมองเห็นแบบเห็นทั้งเมืองเลย
สวยมากจริงๆ ね。
มองจากด้านบนสวยมากเลยทุกคน
สวยมากจริงๆ
แล้วก็มิจิบอกว่าที่เป็นรูปแบบนี้นะคะเป็นเพราะเมื่อตอนสมัยก่อนตอนที่มีสงครามใช่ป่ะเขาจะเหมือนกับว่าตั้งปืนใหญ่ไว้แถวเนี้ยเนี่ยตรงมุมเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ยตรงมุมต่างๆเขาจะมีปืนใหญ่นะคะแล้วคราวนี้ไม่ว่าศัตรูไม่ว่าจะมาจากทางไหนอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะยิงปืนใหญ่ได้
ใช่
โอ้ดูเขาก็คิดเนาะ นั่งรถไฟจากสถานีเมื่อกี้นะคะ มาลงที่ป้าย ชิง คาวาโจ
新川町。
ชิงคาวาโจนะคะตอนนี้เรากำลังจะมาที่ตลาดเป็นตลาดแบบ
ตาดา
local เลยอะ
ね、ロカ
ร้านนี้แบบ ด้วยความเป็นตลาด local อะแต่ด้วยความแบบมันอยู่ในเมืองอะเนาะ ต่างชาติก็ เริ่มมากันแหละ
ね、まだ
ใช่ก็แบบมาได้นะคะไปลองไปดูในตลาดกัน
ยัง
แต่อาจจะถ่ายให้ดูนิดหน่อยเพราะว่าถ้าอยากดูแบบละเอียดเดี๋ยวไปดูคลิปหนึ่ง
นี่ <laughs>
โอ้อันนี้ตลาดอะไรมิจิ
เข้าไปได้
ไปเข้าไปเลย
โอ้โห
โอ้ แบบได้กินตลาดเลย ว้าวสุดยอดทุกคน
ยาวทราสเกียวโอ้
โอ้สุดยอดมาก อันนี้แบบเป็นตลาดสดเลยนะคะเนี่ย
เนี่ยทราสนจริงๆเนี่ย
โอ้ข้างในเย็นมาก ไปดูของกินดีกว่าโอ้ยตลาดใหญ่มากมิจิปู
โอ้โห
โอ้โหทุกคนอันนี้คือปูฝนนะคะเคคานิของฮอกไกโด
ไข่หอยแมงโก้ถูกนะ
นี่หอยเป่าฮื้อ โอ้โหของทะเลสุดยอดคือข้อดีของที่นี่เนี่ยนอกจากเห็นปลาสดๆแบบนี้เขายังมีเหมือนกับเป็น
ซาชิมิ
เขาจะหั่นเป็นซาชิมิแล้วด้วยนะ
เนี่ย
ดีมากละลานตามากเลยว่ะ หลังจากที่เดินตลาดเมื่อกี้นะคะแล้วก็ซื้อของมานั่งกินในตลาดเขาจะมีโต๊ะด้วยนี่สามารถนั่งกินได้แบบนี้โคตรดีอ่ะ
เนี่ยดีมาก
เอาจริงบัตรรถไฟที่เราซื้อวันนี้นะคือรู้สึกว่าคุ้มมากเลยนะไปสถานที่เที่ยวแรกใช่ป่ะแบบเหมือนดูวิวเมืองนู่นนี่
อืม
นั่งมาแป๊บเดียวก็มาเจอตลาดอีก
ใช่
แล้วเดี๋ยวมีสถานที่เที่ยวอีก
เนี่ยไปเที่ยวอีกนะครับ
วันนี้นะคะบอกเลยว่าจะกลายเป็นทริปแบบ1วันที่ทุกคนแบบสามารถที่จะเที่ยวตามได้จริงเวลาที่มาฮาโกดาเตะและที่สำคัญก็คือจะได้ทุกรถ
เนี่ย
รูทเดินทางได้ง่ายๆใช้รถไฟและที่สำคัญคุ้มอย่างแน่นอน
เนี่ย คุ้มมากนะครับ
ไปกินก่อน
เนี่ยอร่อยมาก
แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่อันนั้นราคาเท่าไหร่สดแค่ไหนยังไงเราทำรีวิวไว้ให้แล้วหนึ่งคลิปเพราะว่าตลาดนี้ใหญ่
เนี่ย
ถ้าอยู่ในคลิปนี้ก็คือถ้าใครดูตอนกลางคืนก็อาจจะกว่าจะจบก็เช้าถ้าใครดูเช้าก็ไปจบเย็นเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบตัดให้อีกคลิปนึงจะได้เห็นแบบละเอียดนั่นเองนะคะ
แนะนำตลาดนี้
อร่อยมาก
อร่อยมากจริงๆ
ตอนนี้เรามาถึงสถานีไม่ใช่สิเรามาถึงป้ายจูจิไกนะคะ
เจอกัน
ตรงนี้เนี่ยสังเกตได้ว่ามันจะเป็นทางแยกมีทางซ้ายทางขวานั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะนั่งรถไฟ อะไรที่เป็นรถรางเลยนะก็จะมาถึงที่นี่นั่นเองนะคะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ไปเที่ยวกันต่อไปเที่ยวที่ไหน
Hachimanzaka 八幡スロープ
ฮาจิมังสโลป
いや
ที่แบบว่าเป็นเนินใช่ไหม
ใช่หนู
เราเคยไปตอนฤดูหนาวนะ
ใช่
นั่นก็สวยแล้วนะ
สวย
ตอนนี้จะเป็นยังไงนะ
เนี่ย ไปไป
ไป เอาจริงฮอกไกโดนะคะโดยเฉพาะ ฮาโกดาเตะนะฤดูร้อนแบบมันไม่ได้ร้อนอะคือที่คือมิจิตเรามาจากโตเกียวโตเกียวร้อนกว่านี้เยอะมาก
เนี่ยโตเกียวร้อนมาก
ที่นี่เนี่ยกลางวันก็ยังแบบพอมีแดดสมมติถ้ากลางร่มก็คือแบบไม่ร้อนแหละแต่ถ้ากลางคืนนะแอบหนาวนิดๆด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะมานะคะต่อให้เป็นฤดูร้อนก็อาจจะต้องเห็นว่าเห็นแบบใส่เสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค
ใช่ อืม นี่ดีกว่า
ตอนกลางคืนประมาณสักแบบ 4-5 โมงเย็นก็รู้สึกว่าโอ้โหเริ่มหนาวเหมือนกันนะเย็นๆแบบ
เย็นเนาะ ใช่แล้วก็กินข้าวเสร็จ
ประมาณ 20 องศาอะไรอย่างงี้อยู่นะ
ใช่ประมาณ 20องศา
ไปเที่ยว
เนี่ย เย็นสบาย
ว้าว อันนี้ชื่อว่า Hachimanzaka นะคะ สุดยอด เนินนี้ข้อดีคือสามารถมองเห็นถึงทะเลเลยนะ
ทะเลแล้วก็มีเรือนะครับ
มีเรือด้วยสวยมาก จริงๆ ถ้าหันไปข้างหลังทุกคนจะเห็นว่ามีคนอยู่ประมาณ1 ล้านคนนะคะตรงนี้
คนเยอะนะครับ
<laughs> ว้าว ทุกคนมาเนินเดียวกันนะคะ
ว้าว ว้าวว้าว ใช่
ดังอะเนาะ
ใช่ไม่ได้เนาะ
ชื่อไม่ได้นะคะ เยอะมากนะคะโอ้ ตรงเนินเมื่อกี้นะคะ หลังจากเนินใช่ป่ะ แล้วก็เดินลงมา
เดินลงมานะครับ
ก็สามารถที่จะแบบลงไปถึงตรงทะเลนะ เดินง่ายๆ เพราะเดินลงมันแบบมันไม่เหนื่อยเนาะ เพราะว่าเราไปเหนื่อยตอนเดินขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งโอ้แต่บรรยากาศดีมาก
ใช่ลงมาแล้วก็ถึงทะเลนะครับ
ถึงทะเลแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่ออันจริงๆแผนวันนี้นะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากนะ
นี่ simple simple
เดินแล้วก็ กิ๊กรู้สึกว่ารถไฟที่เรานั่งนะคะ ดีตรงที่แบบ5 นาที10 นาทีก็มาเลยนะ
นี่
แบบรอไม่นานอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสะดวกสบาย
ก็ local local นะครับ
local local ไปเที่ยวกันต่อจ้า
ยัง
ทุกคนเนี่ยอันนี้เป็นร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังนะคะ
นี่ลัคกี้พีโร่
Lucky Payload นะคะ
อันนี้สาขาเลยนะครับ
ใช่อันนี้เป็นสาขาแรก อร่อย อร่อยมากจริงเบอร์เกอร์เนี้ย
เนี่ยอร่อยมากจริงๆ
คือเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบถ้ามาฮาโกดาเตะก็คือต้องกินถือว่าเป็น
เนี่ยต้องกิน
อีกหนึ่งอาหารขึ้นชื่อของฮาโกดาเตะนะคะ แล้วนี่มาโหสุดปัง โค้กฮอกไกโด ดู ลายกระป๋องฮอกไกโดรสชาติเหมือนกันนั่นแหละแต่กระป๋องไง
ใช่รสชาติมันงั้นแหละ
ใครสะสมกระป๋องโค้กนะคะ ก็ได้เลย
เนี่ยโอมิยาเกะนี่
<laughs> ของฝาก ไป ถ้าเราต้องกินอีกไหมเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่ย่อยเลยจะกินอีกเหรอ
กินสิ
กินอีกเหรอ
กินกินกาแฟ
ไหวเหรอมิจิ
ว้าย
โอ้โห
ว้าย
มันเอากระเพาะตรงไหนไปเก็บวะ
แต่ kinyuud ใช่ไหม
เออ กินอยู่ดีจ้า ตอนนี้นะคะมีรุ่นน้องนะคะ บอกกิ๊กมาว่าพี่กิ๊กหนูจะเปิดช่องแล้วนะ จะแข่งกับกินอยู่ดี บอกชื่อช่องแหละกินอยู่ฟรีกิ๊กเลยบอกว่าอ๋อโอเค เจ๊งตั้งแต่ไม่เปิดเลยดูชื่อเลย <laughs> กินอยู่ฟรีโอ้โหขาดทุนเยอะแยะหมดแน่มึงอ่ะมึง รุ่นน้องบอกเออว่ะกินอยู่ฟรีน่าจะขาดทุนยับ อ้าวถึงแล้ว เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของฮาโกดาเตะเลยนะคะ
เนี่ย
ที่นี่มีชื่อว่า
คานาโมริ赤レンガ倉庫 Red Brick House
ข้างในนะคะก็จะมีการเหมือนกับว่าขายของ
เนี่ย
ฝากของชำร่วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถแบบมาซื้อได้
ของขนมด้วย
แล้วก็ตรงนี้นะคะจะติดกับท่าเรือฝั่งตรงข้ามจะเป็นท่าเรือเนาะ
นี่
บรรยากาศดีมากกลางวันก็สวยกลางคืนก็สวยนะแบบมีความแบบโรแมนติกโรแมนติก
ใช่โรแมนติกโรแมนติก
ส่วน ไม่โรแมนติก อันนี้เป็นสตาร์บัค แวะสตาร์บัคได้นะจ๊ะอ๋อร้านเบอร์เกอร์เมื่อกี้ไง
ลัคกี้เปียโร ร้านบาร์เกอร์
แต่สาขานี้กิ๊กมากินกันสาขานี้
อากาศดีนะ
บรรยากาศดีข้างในสวยมาก เข้ามาข้างในแล้วอู้ มีไอศครีมด้วย
อืมเจรา
อันนี้เป็นร้านเคฟจริงๆของฝากของกินเยอะมาก
เนี่ย
ชิลมาก
เนี่ยเย็นสบาย
แผนเที่ยววันนี้นะคะถือว่าครบรสเลย มีทั้งจุดชมวิว มีตลาด มี ดูแบบว่ามีเนินเห็นทะเลแล้วมานั่งต่อแบบ บรรยากาศดีๆเหมือนอยู่ยุโรปมีคาเฟ่พร้อมกับขนมอร่อยอร่อย แกจะมีแผนอะไรแบบว่าดีขนาดนี้วะวันหนึ่งเราสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยทำได้สิ
แล้วมันเป็นแผนที่สามารถทำได้จริงและแบบไม่ได้เหนื่อยซกแบบไปไปไป30 นาทีไปไปไปไม่ใช่นะ อยู่แต่ละที่ก็คือแบบ ตะและแต่อะไรเงี้ยได้ตามสบาย อันนี้นี่ดูขนมซะก่อนอันนี้เป็นขนมชื่อดังของฮอกไกโดนะคะในนี้มีร้านด้วย
ใช่อู้
โอ้ อันนี้เป็นชีสเค้กแต่ว่าข้างล่างจะเป็นพุดดิ้งแต่ว่าเรา
ใช่ดังของฮาโกดาเตะนะครับ
อันนี้เป็นของฮาโกดาเตะชิมกัน โอ้สุดยอดเลย นุ่มมาก แค่เข้าไปก็ละลายเลยกินพร้อมพุดดิ้งเนี่ยอร่อยแน่นอนโอ้ยพุดดิ้งเขาเนื้อแข็งนิดนึงนะ โอ้ดูเนี่ย โห
What?
ที่แรกคิดว่าพุดดิ้งน่าจะหวานมากไม่เลยอะ พุดดิ้งแบบหวานนิดเดียวเองอะ
อื
แล้วแบบมีความรู้สึกแบบมันมาก
ม
แล้วเวลากินด้วยกันอะเหมือนกับ ชีสเค้กแบบยังไงวะมากินเองค่ะ
ไม่จะยังไม่กิน
อร่อยมาก อร่อยมากพี่ลองชิม โอ้โห นี่ตอนนี้ในหัวอยู่ไอ้กิ๊กรถขโมยอยู่กินรถขโมยอยู่เดี๋ยวนี้มึงอยู่เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ตอนนี้อยากกินต่อเธอลองชิม อร่อยมากคือถ้ามี 10 คะแนนกิ๊กให้10คะแนนแล้วนะ
ชีสเค้กของ แต่ไม่ใช่คุยกินชีสเค้กนะครับ
เออก็รู้ใช่ไหมว่าอร่อย
ใช่อันนี้ใช่ใช่
แต่ไม่เคยกินคู่กับพุดดิ้ง
กินพุดดิ้งด้วย
ต้องกินคู่กันเลยอ่ะกินด้วยกันอ่ะ พุดดิ้งเขาก็เลิศนะ
พุดดิ้งก็ นัวเก้นใช่ไหมแต่
อืม
ครีมมี่นะครับละลายในปาก
เออครีมมี่
แล้วก็กินด้วย
คือเวลาตักอ่ะเนื้อพุดดิ้งจะมีความรู้สึกเหมือนแข็งแต่กินแล้วไม่แข็งเลยอะงงมากว่าเขาทำได้ไงหยุดไม่ได้นะ
อืม
กาแฟอร่อยทุกคนใครชอบกาแฟแบบว่ากิ๊กกับมิจิเราจะกินอเมริกาโน่นะคะแบบว่าไม่หวานเลยไม่ใส่น้ำตาลนะคะ
อืม อร่อยมาก
เอออร่อยมากอร่อยแบบเนี้ยทุกคนร้านเนี้ยร้านไหนวะไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
ร้านนี้ร้านนี้
เนี่ยร้านเนี้ยเนี่ยอันนี้ทุกคน
ร้านนี้ร้านนี้ สนับรูส
เนี่ยจำชื่อไว้เลยชีสเค้กเขาเลิศรวมถึงชีสเค้กกับพุดดิ้งรุ่นนี้นะ
เนี่ย
เนี่ยต้องกิน
อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้ยตรงนี้บรรยากาศดีมาก ดูดิ โคตรชิลเลยทุกคน
เนี่ยทีนี้ก็ถ่ายรูปก็สวยวิวดีมาก
ตรงนี้ถ่ายรูปสวยนะคะแล้วก็ไม่ค่อยมีคนด้วยนะสามารถแบบมายืนถ่ายรูปชิลๆหรือซื้อเครื่องดื่มแบบมานั่งแถวนี้ก็ได้เพราะว่ามีเก้าอี้ด้วยนั่นเองนะคะ
เนี่ย
บรรยากาศดีมากอันนี้ขนาดกลางวันนะนี่บ่ายสองครึ่งอ่ะเที่ยวมาทั้งวันแล้วยังบ่ายสองครึ่งแล้วคิดดูถ้าเป็นตอนเย็นนี่แถวนี้แบบ โคตรโรแมนติก คือถ้าใครมากับแฟนนี่แบบว่าโอ้โหหวานช่ำโอ้ดีจังเมื่อกี้ตรงท่าเรือเขามีแบบอันนั้นด้วยนะมีให้นั่งเรือด้วยนะไม่จริงเหรอ
แน่นอน อืม
ถ้าใครแบบอยากออกล่องอ่าวนั่งเรือชมวิวอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะนั่งได้นะคะเขาจะมีแบบว่ารอบ
หรือ มีเรือแบบนี้ด้วย
อ๋อมีเรือเล็กด้วย
ใช่
อย่างงี้ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ดีมาก
ชิลจัง เรียบร้อย
เรียบร้อยคุ้มมาก
คุ้มมากอ่ะอันนี้นี่คือเรานั่งรถไฟนะคะกลับมาที่สถานีแรกตั้งแต่ของเราเลยนะคะ
นี่
สุดยอดแผนเที่ยวในวันนี้ก่อนอื่นเลยก็คือใช้บัตรอันนี้นะคะถือว่าเราได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฉพาะแค่ในแผนนี้นะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าสามารถเที่ยวได้มากกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ประมาณแบบแค่บ่ายสามครึ่งเองยังสามารถไปที่อื่นหรือว่ากลางคืนจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ
อันนี้ ใช่ ไปกินข้าวก็ได้นะ
ก็ยังสามารถที่จะใช้ได้นั่นเองนะคะถือว่าคุ้มมากๆแผนนี้เอาไปใช้จริงได้นั่นเองนะคะโอเค
เนี่ย ใช่วันนี้ นั่งสี่ครั้งก็กำไร 300 เยน
วันนี้นั่งสิ โอ้มีกำไรด้วยเหรอโอ้โหนะ
ใช่ มาน้อยสุดนั่งสามครั้งก็ได้กำไรนะครับ
ได้ทุนได้อ๋อนั่ง3 ครั้งก็คือได้กำไรแล้วแต่นี้เนี่ยในแผนวันนี้เราได้กำไร300 เยนนะคะถือว่า เลิศคุ้มมากโอเค
โอเค
สามารถไปเที่ยวตามกันได้สำหรับวันนี้ไปแล้ว
บ๊ายบาย